สวัสดีครับผมชาวไทยทุกท่านครับข่าวดีผู้ที่เดือดร้อนหายืมเงินนะครับออมสินเตรียมปล่อยเงินยืมสำหรับคนที่ตกงานนะครับสูงสุดรายละ หนึ่งแสน บาทขั้นต่ำรายละ สามหมื่น บาทครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าธนาคารเตรียมออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วยคนตกงานภายในวงเงินรวมแล้ว ห้าพัน ล้านบาทโดยโครงการนี้จะเริ่มในเดือนหน้าครับก็คือเดือนตุลาคม หกสี่ นี้ครับเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้ตกงานเนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า ให้มีรายได้และอาชีพทางธนาคารออมสินคาดหวังว่าโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนี้จะช่วยคนตกงานและจะสามารถช่วยเหลือคนตกงานได้ถึง หนึ่งแสน รายให้มีงานทำและมีเงินครับส่วนวงเงินในการให้สินเชื่อต่อรายบุคคลจะขึ้นอยู่กับการลงทุนของแต่ละรายโดยให้กู้ขั้นต่ำ สามหมื่น บาทต่อคนครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนะครับคาดว่าจะมีผู้ได้รับความช่วยเหลือประมาณ หนึ่งแสน คนครับและโครงการสินเชื่อดังกล่าวนี้ต้องให้กระทรวงการคลังมาช่วยอุดหนุนกรณีปล่อยสินเชื่อออกไปแล้วกลายเป็นหนี้เสียเพราะเป็นสินเชื่อกับคนที่ตกงานนะครับและไม่มีรายได้ซึ่งตามเงื่อนไขปกติสถาบันการเงินจะไม่ปล่อยกู้ให้เนื่องจากมีความเสี่ยงด้านรายได้ที่จะนำมาชำระหนี้ในอนาคตครับส่วนผู้ที่จะได้รับสินเชื่อเบื้องต้นจะต้องผ่านการอบรมตามโครงการของธนาคารก่อนนะครับซึ่งจะมีการอบรมอาชีพต่างๆให้ผู้ขอกู้ตามที่ต้องการเช่นบางรายอาจต้องการเป็นช่างตัดผมช่างไฟฟ้าช่างประปาหรือว่าบางรายอาจซื้อแฟรนไชส์มาประกอบธุรกิจขนาดเล็กชุมชนของตนเองครับหรือต้องการเงินทุนเพื่อปรับปรุงร้านโชห่วยที่ขายในชุมชนครับหรือต้องการเปิดร้านกาแฟในชุมชนเป็นต้นก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากขอกู้เงินก็รอเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีการออกมาตรการมาช่วยเหลือพี่น้องที่ไม่มีงานทำอย่างแน่นอนครับ